สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเสือภูเขาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา รื้อฟื้นความทรงจำครับ ซึ่งบ่อนี้ครับเป็นบ่อเก่าครับเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วครับ ผมจำได้ว่าตอนเด็กๆนี่บ่อนี้ปลาชุมมากเลยครับ ก็คือปลาเยอะมากเลยนะครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมา ลองใส่กับดัก ปลาไว้ครับว่า ปลานี้จะยังมีเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมขับรถผ่านไปผ่านมาก็เห็นว่า ก็ยังพอมีปลาอยู่ครับ ซึ่งบ่อนี้ครับเป็นบ่อปลาเก่านะครับ ที่เคยขุดไว้เลี้ยงปลาเมื่อ หลายปีก่อนนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกลงมาครับ ก็เห็นได้ว่ารู้สึกว่าจะมีปลาเยอะอยู่ข้างในครับ ซึ่งก็คือปลาธรรมชาตินั่นนะครับ ทุกคน วันนี้ก็ผมเอากับดักมาทั้งหมด 3 แบบนะครับ แบบแรกก็แบบที่ทุกคนเห็นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่จุดที่2เลยครับ ก็จะใส่กับดักแบบที่2ครับตรงนี้ นี่ครับกับดักแบบนี้เลยครับ ซึ่งเราจะขวาง ทางที่ปลาจะเข้ามาในบ่อเลยนะครับทุกคน โอเค เราต้องไปข้างบ่ออีกข้างหนึ่งครับ โอเคครับ ตอนนี้เราใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่คือน้ำที่มาจาก บ่อปลาของเรานะครับ เราก็จะใส่ดักไว้แบบนี้เลยนะครับ ขวางกับแม่น้ำแบบนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งปลาที่จะเข้ามาในบ่อแล้วก็ออกจากบ่อครับ มาดูกันซิว่า กับดักหลังนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับ และนี่ก็คือทำเลจุดที่2ของเรานะครับทุกคน ตรงนี้เรามาลุ้นกันว่า ตรงนี้จะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูทำเลจุดที่3กันครับ ซึ่งตรงนี้นะทุกคนเราก็จะใส่ไว้กลางบ่อเลยนะครับเนี่ยครับ เป็นแบบมุ้งแบบนี้ครับ มีใส่ อาหารผสมไว้ข้างในด้วยครับทุกคน กดให้มันจมลงไปครับ โอเคครับ หลังจากที่เราดักไว้เมื่อคืนครับ ก็เช้านี้จะเป็นการ มาเช็คกับดักรอบแรกของเราครับ เรามาดูทำเลตรงนี้กันก่อนเลยนะทุกคน นี่ครับกับดักตรงนี้เราจะใส่ขวางทางเข้าบ่อไว้เลยนะครับ ดูครับ ตรงนี้ทำเลจะเป็นไงครับ โอ้โหทุกคน ปลาเล็กดิ้นกันเต็มเลยครับ เจอแต่ปลาที่ไซส์เล็กมากครับทุกคน ดูนี่ครับ ซึ่งไซส์เล็กแบบนี้ครับ รู้สึกว่าปลาก็ยังตัวเป็นๆอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันไปมีชีวิตต่อนะครับเผื่อหน้าโตขึ้นเราจะได้มาเก็บอีกรอบนึงนะครับทุกคน โอเคครับทำเลตรงนี้ นี่ครับไซส์ปลาประมาณนี้ครับ ได้ประมาณ10กว่าตัวอยู่นะครับทุกคน แต่ว่ามันเล็กเกินไปครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยเอาไว้ครับ แบบนี้มันก็ไม่ตายนะทุกคน เราปล่อยไว้ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูทำเลจุดที่2กันครับ ตรงนี้เรายังไม่เอาครับ เอาไว้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ เราจะเข้ามาดูใหม่ครับทุกคน มากันครับทำเลจุดที่2ของเราครับวันนี้ นี่นะครับ ทางเข้าบ่ออีกเช่นเคยครับ นี่ก็คือทางเข้าอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ จริงๆตรงนี้มีลุ้นกว่าทุกที่นะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับค่อยๆเอาใบไม้ที่เราปิดไว้เข้าออกมาครับ อุ้ยเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ทุกคน โอ้โหได้ปูแค่ตัวเดียวครับทุกคน โอเคเราใส่ไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาดูใหม่ครับ แล้วมาที่จุดสุดท้ายครับความหวังของเราเป็นยังไงครับ สำหรับตรงนี้ก็เมื่อคืนเราก็เอาใบไม้โปะไว้ข้างบนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะเป็นยังไงครับ ดึงกับดักเรามาดูครับ แล้วเป็นยังไงครับทุกคน โอ้โห ยังไม่ติดสักตัวเลยครับตรงนี้ น่าผิดหวังครับ จริงๆเราใส่อาหารไว้ด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโยนไว้ครับ เอาทิ้งไว้ครับ เดี๋ยวเราจะมีการมาเช็ครอบ2ครับ ในวันรุ่งขึ้นครับทุกคน เวลาผ่านไป2วันครับ ผมกลับมาที่เดิมครับ เพราะว่าฝนตกหนักครับคราวนี้ ไม่รู้ว่ากับดักของเราจะเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวเราจะดึงออกมาดูนะครับ แล้วก็จะเช็คกับดักสลับไปเรื่อยๆครับ2วันแล้วไม่รู้เป็นยังไงครับ อุ้ยทุกคนครับเหมือนจะมีปลาอยู่ครับ โอ้โหเป็นยังไงครับ ข้างในรู้สึกว่าจะติดปลาหลายตัวอยู่นะครับทุกคน เยอะอยู่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าปลาจะ ตุยหมดนะครับทุกคน เพราะฝนตกแล้วทำให้ น้ำมัน เปลี่ยนแปลงด้วยครับ ดูครับ โอ้โห เสียดายมากเลยครับ น่าเศร้าเลยคราวนี้ครับทุกคน โอ้ยไม่น่าเลยครับ ก็เวลาประมาณ 2-3 วันอยู่นะครับ ก็ติดปลาหมอปลานะ นี่ครับ ปลาหมอพวกนี้ครับ หลายตัวอยู่นะทุกคน น่าเสียดายครับ เดี๋ยวเรามาดูกับดักจุดที่2ของเรากันดีกว่าครับ น่าเศร้าเหลือเกินครับ มา เช็คตรงนี้ว่าจะมีอะไรได้กลับบ้านหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวผมจะลงเข้าไปเอานะครับ นี่ครับ ยกออกมาเลยครับ ถ้าเราไม่ต้องการใส่ไว้แล้ว โอ้ย ได้ปูมาตัวหนึ่งครับทุกคน ปูตัวเดิมยังอยู่ครับทุกคน ตั้งแต่วันที่เรามาเช็คกับดักวันแรกแล้วนะครับ เนี่ยดูครับ มันก็ยังแข็งแรงแล้วก็ตัวเป็นๆอยู่นะคน ตัวเดียวเราจะไม่เอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อย กลับคืนสู่สระนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยนะทุกคน ปูยังตัวเป็นๆอยู่นะครับทุกคน เนี่ยครับ โอ้ย ดักตั้ง 2-3 วันครับ ได้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันคืนไปสู่ที่ของมันครับ โอเคครับ แล้วก็มาที่จุดที่3ของเราครับ เหมือนที่คิดไว้เลยครับทุกคน ฝนตกหนักครับ ดูครับกับดักของเรา โอ้ย เสียหายหมดครับทุกคน ทำงานก็ไม่เต็มที่ครับ ปลาข้างในก็ออกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าปลาที่เล็กมากครับ กับดักของเรามีรูด้วยทุกคน โอ้โห เหมือนจะไม่ได้สักตัวเลยครับ นะค่อยๆเก็บกับดักครับ เราจะกลับแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไงครับ เอ๊ะ เห็นเหมือนมีปลาช่อนตีครับทุกคน ดูครับ นี่ครับอุ้ยได้ปลาช่อนภูเขามาตัวหนึ่งครับทุกคน ก็ยังพอได้ครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ และนี่ก็คือเสน่ห์ของธรรมชาติครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะดักทุกครั้งเราได้ทุกครั้งครับ บางครั้งก็อาจไม่ได้สิ่งที่ต้องการทั้งหมดครับ แต่สิ่งที่ได้ก็คือประสบการณ์และเรื่องเล่าครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม